ละ สีฟ้าไอ้ยขาดสีฟ้า ขาดสีฟ้าสีฟ้านี่
เดี๋ยว
ว้าว
เขาเอาไม้ไผ่ไปปลูกที่บ้านนะเดี๋ยวเขาเอาไม้ไผ่ไปปลูกที่บ้านนะ
มีเหรอมีเหรอ
มีอยู่สอง
ไผ่อะใช่ไหมไผ่ไอ้บัมบูใช่ไหม
เป็นโบ
เอ้าไหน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 มึง
อ๋อจะจิ๊บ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 ตายแล้วโอเค
ไหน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 คือมึงหาจากไหนวะ หาจากไหนวะ
รู้แต่ว่า เขาไปเจอในกล่องสมบัติอะ
เอ้ยดี อย่างนี้มันทำ scaffolding ได้โอเคดีละ
ใช่เหรอ
น่า
ชีวิตดีละตอนนี้
เก็บมาไอ้สัตว์ดีน่าเก็บมา
scaffolding คือแบบเป็น คำตอบของการก่อสร้างทุกสิ่ง
คืออะไรอ่ะ
มันใช้ก่อสร้างได้ดีมาก
บอกดีมากยังไม่รู้เลย กูเนี่ยยังไม่รู้เลยคืออะไร
คือมันได้ คือมันใช้ต่อไปได้ คือต่อตรงสูง คืออะไรอะคือมันใช้ต่อไปที่สูงสูงได้เออ
เอาว่ะเอาว่ะ
ดีดีแล้ว
ใช่นั่งร้านไหมไอ้หยง มันใช่นั่งร้านไหมใช่นั่งร้านไหม
เออก็ scaffolding ก็นั่งอันนั่นแหละ
เออว่า
นั่นแหละ
ก็ว่าอยู่นั่งร้านไง
ที่
กูก็ว่าอยู่หาที่ค้านั่งร้านไม่เจอ
ครับได้เขา ครับเป็นอยู่
ตอนแรกเกือบทิ้งไปแล้วไง
เอา
จริงทำไมปลูกดีจะตาย ไป
เกือบแล้วบอกว่าเกือบทิ้งเกือบ
ไป ไปไปต่อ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 
มาผมว่าอ๋อ
ขุดต่อขุดก่อน
ต่อตำรวจต่อไปวะ กูขุดมาเยอะแล้วเนี่ย
กูยังขุดน้อยๆเลยกูยังขุดนิดเดียว
มาก็เยอะแล้วเนี่ย ไปไปไป
โอเคไปขึ้นเลยดีกว่าต้องเก็บของมันตกอยู่เก็บของมันตกอ่ะเฮ้ยรอด้วยดิ
ไม่
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังเลือก
อยากอยู่
ocean เนี่ยกูต้องการเป็น ocean เนี่ยเป็นแบบเป็น ocean เลยเป็น deep ocean อะ
อยู่อันนี้มาที่เดิมแล้วเนี่ยกลับมาไปเอิม ไม่อมเดิมนี่หว่า
เรื่องมันกว้างจังเลยที่เนี่ย
รู้
เออ
มันกว้างเกิน
โหกว้างมากอ่ะ นี่เราไม่เจอกับไม่เราไม่เจอพื้นไม่เราไม่เจอแผ่นดินเลยเนี่ย
ก็มันเป็นมหาสมุทรอ่ะ
อืม เป็น ocean monument นะ โอ้ monument นะ monument โมนิว ตึกปรับนิว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โนนู
เดี๋ยวนะเราผ่านเรือมาปะเนี่ย
ใช่ผ่านไป
ยงไปไหนอะ
เขาเห็นเมื่อกี้
ลงไปไหนอ่ะ
บรรยากาศมันเหมือนเหลี่ยมๆเมื่อกี้
เดี๋ยวมันเจอแล้ววะ
สำรวจดูกูเห็นอะไรเหลี่ยมๆไม่รู้ไม่แก้ไม่ใช่ซองโหไหม
เลวินเอ้ยเลวินไม่ใช่อันนี้เลวินไหม
เออ กูน่าจะเลวิน นะ
ชัดเจนเลย
เลวิน
แตงกวาดอง
เลวิน นึกว่าอะไรเหลี่ยม
เฮ้ยเหมือนเจอฟองโฮว่ะไม่น่าใช่นะ
ๆเออมันคือเหมือนหมดแหละ เจอทุกที่เลยซอง
เอา
ผมอยู่ทุกที่ครับ
เนี่ย เอาเรือหายไม่อยู่ที่กู
รู้ละเจออะไรเหลี่ยม
เอาไป
ยังไงใกล้ถึงทะเลลึกละ
ๆทะเลธรรมดา
ไปอมอะไรไปนะ
โอ้ปลาปลากระเป้าไม่ใช่ปลาไอ้นั่นน่ะ
ไปหยุด
เกิน
ก็จะต้องสูง
โอ้
เอากลับไปปลูกกลับไปปลูก
นี่แหละ
หาวัดเราหาวัดเราจะหาวัดเราจะหาวัดไหมวัดทางก็
ไม่ต้องหาวัดไรประโยชน์ไป
สำรวจไหนดิเป็นไงบ้างวะ
ไปไป
เก็บ sapling นะเก็บ sapling
หา
เก็บ sapling
ไป ไปหานั่นก็พอ หาเป็นไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยคุกกี้คุกกี้
หาเป็นหาโคโค่ หาเป็นโคโค่แล้วก็หา
cocoa bean หา cocoa bean
แล้วก็ แล้วก็หาโคไม่เป็น
ไม่รู้ว่าเจอ
โอ้ครับ
biome modify jungle edge ไหมเราลุ้นกันว่าจะเจอ
เราเจอ jungle นะครับโคตรเท่ แต่สิ่งที่เท่กว่า jungle เนี่ยคือผมเอง
เฮ้ย cocoa bean cocoa bean cocoa bean ตัดมา
เก็บไปเลยเก็บไปเลยไปเลย แล้วก็ มันจะมีป่าไผ่ไหมแถวนี้ไปดูดิ
แถวนี้มันมี
สักพักเดี๋ยวลงนะ
เฮ้ยมึงตามกูมาแล้วคนนี้
ผับไหมอ่ะ อยาก
กลัวหลงว่ะ
เอาไอ้ยงโอเค แถวนี้มีผับไหม
เฮ้ยไม่น่ามีป่าไผ่แล้วเนี่ยแหละ
โอ้
มันบอแม่นปลาไผ่
เอ้ยมีแตงโมเฮ้ยไม่ได้ เรามีแตงโม นี่ว่ะเอ้ยตกโอ้โหตก
มันไม่ใช่ปลาไผ่
ป่าไผ่ไม่มีเหรอ
มันคือ ปลายุด
ตรงนู้นที่ไหนนะตรงนู้น
ว้าวนั่นมัน
เอา cocoa bean แล้วก็เอาไม้ไปด้วยตัดไม้ไปด้วย cocoa bean แล้วก็ตัดไม้ไปด้วย
เราได้อาหารใหม่แล้วทุกคน
เก็บไหนบ้างของก็เต็มแล้วเก็บไปได้เก็บไหนของก็เต็มแล้วอ่ะ
นายอยู่ตรงไหน ของกูนี่แบบเหลือเฟือ
ไม่ได้เอา sapling ไปด้วย sapling
ฮะ
โคตรดีอะครับทุกคนแต่ประเด็นคือทางกลับบ้านจะหาเจอไหม
cocoa bean
เอาเอ้ยมึงคือมึงเก็บ sapling ไปด้วย
ไปบ้านนี่ ว่า cocoa bean แล้ว
เอาไปแล้ว
ใครเก็บไอ้อันนั้นแซบอุ้ยไฟ
แต่อันเดียว <laughs> อันเดียว
เย็ดป่าไผ่
ไม่ใช่ป่าอันนี้เป็นแผนเดียว
เจอไผ่
เอ้ยแล้วนี่ใครเก็บไอ้นั้นบ้างไหมน่ะไอ้ sapling เนี่ยเมื่อกี้ทุบ
น้ำ แล้วกูขึ้น
ไปวิ่งป่า
ตัดต้นไม้ไปแล้วเนี่ย
จะวิ่งป่าไหนไป
ไม่ต้องก็ได้เนาะเราไม่ต้องการต้นขนาดนั้น
กูขึ้นไปดูแป๊บ ข้างบนมีอะไรบ้างวะ
ต้องการแค่ไผ่แค่
กูก็จะไผ่อีกแล้วว่ะเหมือนปลาไผ่ว่า
กูแล้วกูจะกลับบ้านถูกวะเนี่ย
เออว่ะก็แถมเขียนที่ไงเขียนที่มีอยู่
อาทิตย์นี่หว่าใช่
สเต็ปดีมที่โคตรเน่า
คือแตงโมแตงโม
มึงตื่นเต้นแตงโมเราก็มี
เออว่ะแตงโมมีแล้ว
เอาแค่ไอ้โกโกนัทคลามอิตาบายู
ไปแค่นี้ไหม
but when you eat too much we got very fat ได้ละอยู่ไหนเนี่ย
When you study
เว
you sick
อยู่ตรงนี้
When you sick you try and when you try you dead because don't study
จะมีอะไรข้างบนอยู่บอ
ไหนว่าอยู่ไหนกันแล้วอ่ะกูหาลงเอาเนี่ย
กูลง
อยู่บนต้นไม้นี่ไง
นี่ก็เจอหยงไหนวะไหน
เขามีเรือแล้ว
ของเขาไม่เอาเพราะของเขามีอยู่
เขาไม่มีเรือ
เอาแล้วมึงขวางกูทำไมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
ขอเรือหน่อย
แก นั่งกับหยงก็แกนั่งกับหยงก็ได้แกนั่งไปกับหยงก็ได้
เดี๋ยวเขาทำให้ก็ได้
เออนั่งเรืออยู่
ไม่
นั่งเรือหยงดีกว่า
เขามีโต๊ะคราฟอยู่
ดูนะ ดูนะไอ้บางดูไว้ทำตาม ดูไว้แล้วทำตาม
เย้ เฮียโปละตาดูกู
ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาธรรมดา
อะไรวะ
เมื่อกี้ไอ้วาไอ้ยาไอ้วาผลักกูลงปุ๊บแล้วกูใช้เทคนิคไอ้ดีมเทคนิคดีมกูวางเรือก็นั่ง แล้วก็ไม่เจ็บด้วย
โอ้กูว่าทำได้เอ้ยไม่ใช่หยอกกูทำไม่ได้
กูตั้งน้ำอะครับเมื่อกี้ไม่ตายอะครับ
ไหนว่าขอลองใหม่ดิว่า ขอลองใหม่ดิขอลองใหม่ขอลองใหม่ดิว่าขอลองใหม่ขอลองใหม่ มาแล้วไอ้วา
ตั้งท็อปเฉย
ว่าขอลองใหม่ดิว่ามาผลักมาทุบมาต่อยกูหน่อยมาต่อยกูแล้วก็
ได้อยู่ในนั่นน่ะ
กูลงเหมือนเดิมเลยเอาไอ้สัตว์แล้วกูอยู่
เอา
มาลงมาแล้วลงมาแล้ว
โง่ไม่ต้องมานายกูเห็น
เอ้า
เฮ้ย
ตายมึงตกเหมือนเดิมวะแหละ
อะไรเนี่ย อ๋อสมบัติใครเนี่ย ใครสมบัติใครไม่ให้กูมา
เอ้ย
ของกูเองแหละกู
มืดแล้วแล้วไม่มีเรือกูต้องนั่งเรือใครสักคนนี่แหละ
ทิ้งเลย ทุกคนไปสำรวจต่อ
ต่อไป ไอ้บ้า
เฮ้ยกูทำได้ไงวะ
เฮ้ย
ไปสำรวจต่อ เอ้าใครนั่งอ๋อนี่ไงวะไปเดี๋ยวกูเรือให้
ไอ้กูอยากนั่งกูเกลียดครับ
อันนี้เรือกูโอเค
ไป
ไป
มืดแล้วมืดอีกแล้วโอ้โห
เอ้ยอย่าชนเรือกูดีอะไรวะ
จังเกิลแทมโป
ไม่ จังเกิลจังเกิล
ว้าว
ไปดูดิมีอะไรบ้าง
ทุกคนครับเราเจอประยุทธ์
ไป
เดี๋ยวไปตอนเนี้ยตอนนั้น
อะไรนะขอแคปรูปแป๊บทำเป็นปกคลิป
ไปดูกัน แปะไฟด้วยนะ creeper ระเบิดหลังด้วย
แคปรูปแชะ โอเคเรียบร้อย
เอาตก
เออมีวงจรด้วยป่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ม
วงจร
ี
แล้วก็ มีกับดักแน่นอนเจอกับดัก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 
กำลังไป กำลังไป
ลืมไปมีกับดัก
ขอเห็นเหตุการณ์ด้วยสิ
โอ้ diamond horse armor diamond horse armor diamond horse ดาฮะ
ก็ทุบ
armor
ว้าว นี่มัน
ไอ้เชี่ยนี่ทุบแม่งเลย
เอา mossy stone brick กลับด้วยเอา mossy กลับด้วยเอา mossy stone brick กลับ
นายของโปรดมันอยู่ในกล่องเต็มเลย
อ่าไม่ต้องก็ได้
อันนี้วงจรอะไรเนี่ย
นอนไหมนอนไหม
อันนี้วงจรอะไร
ไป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 
นอน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
นอนไหมนอนไหม
วงจรอะไรวะ
ของกูตก
อุ้ยอุ้ยพี่เจอไผ่มาอีกอันนึงก็เก็บไปหน่อยแล้วกันทุบวงจรมันแล้วก็ได้ไผ่เฉย
นอน
เอาหายไปไหนกันแล้วอะ
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
นอนไหมนอนไหม
นายอยู่ไหนกันอ่ะโอเคปะ
มาที่เรือเนี่ย
อันนี้คือเราควรจะกลับบ้านหรือว่าอะไร
กลับบ้านกลับบ้าน
ควรเอาไงดี
กลับบ้าน
ควรจะกลับบ้านหรือว่ามันจะไม่สำรวจ
กลับก็ได้กลับกลับเลยมาเดินทางกลับเลย
เย่
ไป
ได้เวลากลับบ้าน
นำทางเลย
เอ้ยบักเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้นายผมก็ไม่หลบนะ
บักเรือ
บักตู
อุ้ยเชี่ย น่าขุดบล็อกกลับด้วยไอโมซี่โตนบิกน่าควรขุดกลับด้วย
เฮ้ยน้ำมัน
บ้านเราต้องไปทางนู้น
งามแม่งไม่เจอทะเลอะน้ำอุ่นเลยเยี่ยพอทางกลับเจอยาวๆอ่ะพอกลับเจอยาวบอกเลย
ยาวยาว
วกกลับชั่วโมงนึง
กลับก็ชั่วโมงนึงถึงบ้านอ่ะคือเดี๋ยวมันอยู่พิกัดอะไรพิกัดประมาณ 4,600 อ่ะ
ได้เวลาสำรวจโลก
คิดดู พิกัด 4,600นี่คือแบบ
ท่าเรือสุดอีพิก
กด
วัดคือทุ
W กับ W กับอัลติเนตยาวๆอ่ะกูบอกเลย W กับอัลติเนตกดยาวๆ
อัลติเนตนี่ไง
ที่จะรู้ว่าทางผ่าน
อันเตเนตช่วยอะไรวะให้มันเร็วขึ้นเหรอ
control ดิ control กับ
เอ๊ะมันเร็ว
W
มันเร็วขึ้น
มึงกด control แค่ทีเดียวก็พอมันจะเร็วขึ้นเลย
เออว่าไอ้เหี้ยโคตรเท่ เออว่า
ไม่เนี่ยมันเป็นทางลัดไงเนี่ยนี่เป็นทางลัด
แล้วทำไมตอนมาเราอ๋อเออว่ะเข็มทิศทางละแปลว่าตอนมาเราอ้อมโลกอะดิ
เข็มทิศอะ <laughs> เราอ้อมโลกสุดๆอะ
<laughs> ถ้าไปตาม
ถ้าเจอเป็นแสงไฟที่แถวบ้านแล้วก็
โคตรไม่ได้ฉัน
เอ้ยแล้วถ้ามันไม่เจอแสงไฟแล้วไม่ใช่แถวบ้านนะ
มันบอกว่าตรงไปว่ะ
โอ้บ้านเรา ตาม
ฮีโร่บาย
มันบอกว่าตรงไปว่ะ ใช่ป่าวะกูว่าใช่
นั่นไงนั่นไง ไม่ใช่นั่นมันลาวว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ รถทำอะไรแหละมันก็น่าจะ
GPS นำมั่วไหมอ่ะ
บอกแล้วว่า
เออมั่วไหมหรอ
คุณนั่ง
GPS อ่ะ
เอ็มมันมั่วไม่ได้มาครับ
โอ้ยเรือหนีกู
เรือหนีเรือไม่อยากให้ขับ
มันคือมึง
รอด้วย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 รอกูด้วยสิโอ้โหไม่มีใครรอกูเลย
เฮ้ยอะไรวะ
รอไหม
เฮ้ย อโยงออกป่าปัญญาอ่อนตกใจหมด
โอ้โหว่า รั้วบ้านนะสัตว์ โอ้ไปไกลอ่ะคิดดูดิ
ไป เราอะโนนหนึ่ง อะไรเนี่ยมาชุมนุมอะไรกันวะสัตว์ป่าทั้งหลาย
ไม่ ทำอุปกรณ์อยู่ไหม
สะดุ มาไม่มามีสะดุอ่ะเสร็จ
ใช่บ้านเราอยู่แถวนี้ด้วยใช่โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่บ้านแล้วกูว่า
โอ้เนี่ยทะเล
เลย
ไม่ถึงบ้าน
เรียบร้อยครับผม
โอ้โหนั่งเรือยาวกูว่า
เรือฮะเป็นราชาโจรสลัดฮะ
ตื่นดึมตึม โจรสลัดต้องตาบอดดิ
อันนี้ไบโอมอะไรวะเนี่ยไบโอม ลุก นี่ก็ไบโอมลุกบอเชียมนะคือเลย โอ้โห สาหร่ายคือเจอทุกที่ที่มีมหาสมุทรอะ
เอ้ยน้ำมัน
มีมหาสมุทรก็คือมี
ไปดูก่อนกลับบ้านแบบปลอดภัยกันเถอะ
ลุ้นกันว่าปลอดภัยไหมต้องลุ้นอีกทีอะ
เจอ
นี่คือแบบ
สักพัก
ไม่ไหวแล้ว
เจอฮีโร่บาย
บอกแล้วว่าจะเดินไกลอ่ะเดินไกลก็มีข้อดีนะก็คือเจอของเยอะ
ใช่
ใช่ของมันเยอะ
ข้อเสียคือ
ของกว่ามันจะมาจ้าถิ่นจ้ะ
โคตรไกล
ตอนไป MC ไปอย่างไกลตอนกลับโคตรแป๊บเดียว
คุณไหม สปอน
เฮ้ยนี่มันอะไรนี่ ว้าว
เข้าแถวภูเขาแล้วนี่ไงไอ้สัตว์
นาย
ใช่ไหม
เนี่ยไม่ใช่
มันต้องขึ้นไปบนภูเขา
ในรอบนี้ ไป
ขึ้นเขากันพวกเรา
ว้าวนักสำรวจโนนหนึ่ง
ยาวอีกยาวอีก สำรวจ ฟีฟ่ามีฟีฟ่าพับจีฟรีไฟไมครับ
โอลามะ
สปุตนิกวี เอ้ยลามา
อยากโดนฆ่าปลา
เอ้ย กลับบ้านดีไหมไม่กลับดีกว่าอยู่
สักทีเหอะ
เฮ้ยมาจริงเลยสัตว์
ตรงนี้แหละ
เหี้ย
ต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย
ว้าวน่ากระโดดจังเลย
โอ้เราธรรมดาไปกระโดดแล้วก็เรือ โอ้โหฉลาด
ตายตายเกือบตาย
โอ้ยคิดเกือบตาย
เกือบตายไปดิ <laughs> เกือบตาย
ไอ้เหี้ยดีนะตั้งทันโหไม่คิดว่ามันสูงขนาดนั้นนั่นน่ะ สูงจัดเลยเฮ้ยถึงแล้วถึง
เอ้ย
สูงมาก
แล้ว
ถึง บ้านแล้วบ้านแล้ว
เจอ
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
ไปจุดเกาะเอ้ยไปที่จอดเรือที่จอดเรือมึงอย่ามาจอดสะเพร่าเอางี้
เฮ้ย
อ้าวชิบหายทางอ้อมอีกกู
เอาไปลูกเข้าไปฝั่งนู้นอีก
โอ้นับเราถึงบ้านแล้วจังหวะนี้
ดี
มันจะพาไปดูระบบการจอดเรือแบบนี่โนนหนึ่งนะครับ
ถึงบ้านแล้ว
โห
ไอ้สัตว์นี่อันนี้ฮะคือแบบ คือแบบไปแบบทั่วโลกแล้วไม่เงยคือมันคืออันนั้นนะ
เดี๋ยว
เป็นไงนะคือจุดที่มึงอยากจะ
นะเมื่อกี้เราออกจากเมื่อกี้เราไปฝั่งนี้แล้วเรากลับไปฝั่งนู้นได้ไงวะ
โอ้กูตกเรือ
เห็น
มาฝั่งนี้นะ
ก็ทางลัดอ่ะเข้าใจไหมทางลัดอ่ะ
เมื่อกี้เรามาฝั่งนู้น เออว่ะเมื่อกี้เรามาฝั่งนู้นแล้วทำไมมัน
เห็นบ้านแล้วคิดถึงว่ะ
กูต้องไปที่เรือให้ได้ก่อนคนแรกเลย ดิฟเรือดิฟเรือดิฟเรือ
เอา มาคนแรกเลยเข้า
เอ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
หวัดต่อไป ไอโย
เอ้ย
ไอโย
เอ้ยครับ
ไอโยบ้านบ้านบ้านไอโยไอโยกลับมาไอโยบ้านเราก่อนไอ้บ้านเรารออยู่ไอโย
โอ้ยสัตว์อยู่ดีมาบ้านแหลกเฉยเลย
เย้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 
เพชรผมวิบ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 
เออมาแล้วเว้ย
เย้บ้านแสนรัก
เออ เห็นแล้วหายเหนื่อยเลยกู
โอ้ โอ้ยแก เออ
ไอ้นายเห็นแกะแล้วมันฟินเว้ยเฮ้ย
มาที่รักโอ้ย
นาย
ไอ้นามีระเบิดแก่เหรอ
ไอ้นายมันคิดอะไรกับแกะวะเนี่ย
ไม่ได้คิด
แกะมันก็เป็นแค่สัตว์นะเว้ย จะทำอันนี้ไม่ได้
แย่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 ไปเยี่ยมหมาแป๊บ
กูไปตีหมาแป๊บ
ไม่ได้มาเยี่ยมนานไม่ได้มาเยี่ยมบ้านนานคิดถึง
เออ
แย่แย่แย่สวัสดีน้องมาหน่อย
พอกูกลับบ้านปุ๊บทำไมบ้านไม่โหลดวะ ตอนแรก โคตรที่
ให้กินกินไป
เจ้าเห็นนี่ไหมนี่คืออะไร
เวลาเก็บของอะ
ไปตกแต่งบ้านเฮ้ยสักลาได้ทำ ยิงนะ
เอ้ยเอานี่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 ไป
เฮ้ยบ้านไฟไหม้
เขาปลูกโคโคบีนดีกว่า
ตกแต่งลูกตกแต่งบ้านลูกซะหน่อย
โคโคบีนต้องปลูกตรงไหนวะ
ต้องปลูกบนต้นจัง
ตรงไหน
ปลูกอย่างนี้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 
มันว่าอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันวะ
ปลูกอย่างนี้ ตรงนี้ดี ปลูกตรงนี้แล้วกันเนาะแบบเอาไปชั่วคราวตรงไหนตรงไหน
หาทำเลก่อนหาทำเล
เอ้ย ไม่ต้องชั่วคราวตรงนี้แหละ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เออ ตรงเนี้ย
ก่อนไปเลย
นี่ได้โกโก้บีนแล้ว
เออ
วู้ฮู้
ชั่วคราวชั่วคราว
ก็ต้องใช้น้ำอะไรไหม ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องมาปลูกเอง ปึ๊บโอเค แล้วก็ไปตกแต่งบ้านให้ลูกซะหน่อย
โอ้โหดูดิเวลาดูอย่างแล้วห่วงลูกตัวเองอยู่ดีแล้วห่วงลูกอ่ะ
เออ
เอาลูกกูหายอ๋อนี่ลูกตัวนี้ลูก
อ้าว
ไปมาช่วยตัวแต่งลูกไปมาช่วยแต่งลูกยงดีกว่าไป
โอเค
ไอ้ยวยหัวคง
ไป แต่ไปช่วยนะ บ้านอันแสนสวยของ ลูกสุดเฮี้ยของมึง
ใช่ พูดถูกไอ้วาพูดถูก วาพูดถูกอ่ะ พูดได้ใจเลย
กูพูดถึงมึงไม่ใช่ไอ้หยง
สัตว์
ร้องเลย <laughs> ร้อง
เราจะเก็บอันนี้นะ
เยสปะการังแห่งใหม่ โอ้ย หายเหนื่อย
โอ้ไก่งงดิไก่งงเลยดูดิ
ได้ไงเนี่ยไก่มันหลงบ้านใช่ไหม
ไก่บอก
ไก่งงไก่งง
what the fuck
เมื่อกี้มาจากฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งนู้นอ่ะ
นี่ลูกลูกงงลูกงง
ลูกบอกเคียอะไรนี่
ที่ไหนเนี่ย ที่บ้านกู เหรอ
บอกกูมา
บ้านกูไม่เคย
เปล่า
เอ้ยแล้วไม้ไผ่อ่ะไม้ไผ่ไม้ไผ่
ไม่ไผ่เออไม่ไผ่ไม่ไผ่
เหี้ย
เอาแล้วใครวางตรงนี้เนี่ยแล้วก็นี่สิ มันก็แห้งมาเลยเนี่ย
ไป
ไม่ไผ่อ่ะ
ไปไม้ไผ่กัน
โอ้ย ไอโยงมันเป็นอย่างนี้อ่ะไอโยงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถ้าจะวางบนน้ำอ่ะ
ไก่มันเข้าไปได้ไง
ใน
เดี๋ยวเรา
น้ำในน้ำ
เออตายไป
มาเร็วมาเร็ววางไม้ไผ่ดีกว่ามาวางไม้ไผ่
ยงลงไป
ตรงวางในน้ำตรงเนี้ย
ตายหมดเต้
คือวางไม่เหรอ
บอกแล้ว ทำไมกูยิงนกแก้วได้
ค้นหาปลา
พามาดูลูกมันนะฮะเนี่ยนะโคตรน่ารักเลยนี่เนี่ยเห็นธนูปะนี่เล็งไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ยิง โดนไอ้นายเต็มเลย <laughs> ชิบหายแล้วไง
ตายเอ้ย ฆ่ากันเลยฆ่ากันเลย
บอกกูแล้วบอกกูโอ๊ตแต่ก็พัง
ไปแบมโบเอ้ยไม้ไผ่อ่ะ ไป
รู้ว่าไข่ไก่ยังไม่เคลียร์ดูสิไข่ไก่เยอะไหมโอ้ มาเคลียร์ดีกว่า
เออ
เคลียร์ไข่เดี๋ยวก่อน
อยากเห็นว่ะ
นี่
เคลียร์ไก่
ลูกกูงงไอ้สัตว์ที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่บ้านกูแน่นอน นี่ บ้านลูกเราต้องสวยซะหน่อย
โอ้ยดูดิว่าดูดิมันเหมือนบ้านเราเลยชอบแต่บ้านลูกมัน โอ้ยว่าไก่ไอ้ไข่ไก่เยอะจัด
ไอ้นายแล้วคือมึงทำฟาร์มกระบองเพชรแล้วมึงไม่ยอมใส่ไอ้นั้นด้านบนเนาะ
โอ้ ย
โอ้ยอย่างโง่
เยอะจัด
ตั้งนาน
ไอ้นายแล้วมึงไม่ยอมไปใส่ไอ้นั้นด้านบนน่ะ
เยอะจัด โอ้ยใจ
มึงไป
เรียกว่าโง่ครับ
ใส่ไอ้รั้วด้านบนน่ะมันจะได้แบบกระบองเพชรมันจะได้แบบแตกแล้วก็แบบไอ้นั้นเลย
ไปดูฟาร์มเลมอน เอ้ยเมลอนเราหน่อย
บอกกูช้าตอนนี้
มันน่าจะได้พวกมันน่าจะเป็นสปอนช้างนะเอ๊ะ ไม่ใช่สปอนช้างหรอไม่ใช่
เอาไม่เห็นได้เลย
ใครมีขวานบ้างไอ้นายไปทำดิสัตว์
มันต้องเป็นสปอนช้าง เลมอน
เอา
นาย
แล้วทำไม่ได้
มึงไปทำไปใส่รั้วไป ไอ้เบลือ
ไอ้แชทที่ทำด้วยกูเลยทำด้วยกูหน่อย
ใส่ดีในบ้านมีรั้วอยู่มั้ง
ไม่กูถูกเหรอเดี๋ยว ถูกบอกว่า
ความไข่ปลาพวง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 
ตัดลง
ถูกเดี๋ยว
ไม่เอาตัดเอาตัด
ช็อตนี้น่าตัดไหมโยง อ้างบอกว่าน่าเดี๋ยวกูตัดเลย
ตัดออกตัดออกตัด ใช่ใช่มา
กูทำถูกเหรอวะเดี๋ยวใช่ไหม
และผมก็บอกว่าตัดออกเลย
เออมึงทำถูกแต่ว่าโยง
ไอ้ว่ากู ทำถูกเหรอวะกูต้องดู
โอ้เคโลมาฟ้า
ต้องทำนิดนึงเอ้ย
โอ้ อะไรอ่ะ
เอ้ย ขอเคลียร์กับไอ้ฟาร์มโง่ๆนี่แป๊บ
ฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มนายกเหรอ โอเคเชิญ
ประมาณนั้น
ได้สะพานนายกโอเค อุ้ยแล้วอู้โคโคบีนมันแป๊บเดียวไม่ได้แล้วโคโคบีนอะทำโคตรง่าย
เดี๋ยวเขาไปนั้นก่อนไปทำกล่องเก็บโคโคนัทก่อน
อืม
โอ้เอาโคโค่นะมาฝาก ไปเอาไม้ มาฝากนี่ดิ
โคโคบีนทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
ทำสี
โอเค
มันทำได้แค่1.1.14หรอใช่ไหมที่
เออไม่รู้อ่ะใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน
เอามา
อัดถูกไหมเอาอัด
เฮ้ย
อยู่ใช่ไหม
มันต้องทำ ถูกสักทีสินี่กูขอทำตามแล้วไม่มันถูกๆได้เปล่าวะ
ได้ เชิญ ตามสบาย
ไอ้ลูกงงงดิสัตว์ที่
สบายสบายยก มาสบายสบาย
เอา โอเค
สบัมไฮ
มึงทำนี่ไอ้นี่ไม่ได้เหรอต้อง AFK ดูไหมว่ามันจะ โตไหม
เพราะเอาอาจจะไม่ได้ AFK อยู่ก็ได้ไม่
โคไต
ใส่ตูแห่
อ่า
ไอ้วะ
โอ้
ตัดออกตัดออกตัดออก
กูจะ
ไม่ต้องตัดว่ามึงปลูกไปเลยมึงไงไปเลย
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
โอเค
ทำไมวะ
วิคาโดโตดัมปี
อ๋อลืมใส่ที่ปลูกเลยไข่
แล้ว
แตงกระดองลืมใส่แตงกระดอง
เออ
มึงลืมได้ไงวะ
ใส่แตงกระดอง
วิคาโตตัวทำพี่
นี่แตงกระดองใส่ไป
นี่ใครปลูกอะไรตรงไหนนะใครปลูกไว้ตรงไหนนะวะ
ปลูกอะไร
ไอ้นั่นน่ะ
ต้นอ้อยเหรอไอ้ต้นไผ่เหรอ
แบมบูตรงไหน
แตงกระดองแต
ตรงไหนเออ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตรงไหนดีอ่ะ
งกระดองลูก
คิด ช่วยคิดหน่อย
นักใช่ไหมโอ้เอาไปเลย
โอ้มึงยังไม่ปลูกเลยเหรอ
นี่กระโดดไม่รู้
เฮ้ยหรือว่าไปปลูกไว้ตรงนั้นไหม
ไอ้โยงลูกมึงเป็นไร
ลูกเป็นลูกไง
ที่ฟาร์มต้นไม้ ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ part นี้ก็ได้อะไรเยอะเลยกับการที่ออกไปสำรวจแล้วก็ได้เป็นปะการังแล้วก็ไปเจอกับ ทะเลอุ่นนะแล้วก็ได้เป็นกับปะการังกลับมาเพื่อเอามาตกแต่งบ่อแล้วก็พวก เราก็ได้ขนย้ายของที่แบบ มันจะได้แบบจัดเอาของง่ายไงเพราะว่าแบบเราเอาไว้ในบ้านแล้วรวมกันมันแบบหายากนะเราก็เลยจัดเป็นหมวดหมู่ไว้เลย ครับก็ part หน้าเราว่าเดี๋ยวถ้าว่างแล้วเราไปทำฟาร์มสาหร่ายกันนะ โอเคครับจบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไอ้ที่ว่าที่ฟาร์มเหล็กทำไม่เสร็จเลยทำฟาร์มสาหร่ายแล้วโอ้อย่างเฟี้ยวเลยเรา
เฮ้ยฟาร์มเหล็กหลังไม้
ขี้เกียจทำแล้วฟาร์มเหล็กเอาแค่ไอ้ที่ดูคือ